เมื่อคืนนี้ประมาณสักตี 3มีอาคันตุกะแปลกหน้าก็มาถามปัญหา บอกว่าทำไมคนยิ่งแก่ยิ่งขี้ลืม ลืมไหม ฮะ ทำไมมันถึงขี้ลืม ที่จริงเนี่ยมันมีเหตุปัจจัยนะลูกการขี้ลืมเนี่ย หนึ่งก็คือ เราหายใจเข้าน้อยหายใจออกมาก สังเกตไหมว่าเวลาอายุมากๆเราจะหายใจเข้าเนี่ยสั้นมาก เวลาหายใจออกเนี่ยยาวมาก เพราะงั้นถ้าทำให้ลมหายใจเข้ามันยาวเท่ากับลมหายใจ ออกเนี่ยนะ สมองมันก็จะได้ออกซิเจนได้เยอะขึ้น เลือดมันก็จะมีออกซิเจนบำรุงไปเลี้ยงสมอง ได้มากขึ้นเซลล์ประสาทต่างๆในร่างกายในสมองมันก็จะได้ไม่เสื่อมเร็ว อันนี้เหตุปัจจัยที่หนึ่ง เหตุปัจจัยที่สองก็คือ คนแก่เนี่ยชอบคิดมาก คิดมากไหม พวกมึงคิดมากไหม ฮะ มึงไม่ได้แก่เหรอ อ๋อไม่ได้คิดมากแต่คิดเยอะ คนแก่ชอบคิดมาก เพราะฉะนั้น คิดให้น้อยอ่ะ คิดให้น้อย แล้วก็ไอ้ความที่เราคิดให้น้อยเนี่ยมันทำให้เรา มีเรื่องคิดที่มัน มุ่งตรงต่อเป้าประสงค์ชัดเจน เรื่องอื่นๆมันก็จะไม่เข้ามาแทรก เรื่องอื่นๆก็จะไม่เข้ามาแทรกทีนี้มันก็จะง่ายต่อการจดจำเพราะว่าเราคิดแต่เรื่องเรื่องเดียว คิดแต่สิ่งสิ่งเดียวงานอย่างเดียว โดยไม่มีเรื่องอื่นอารมณ์อื่นหรือว่าความคิดอื่นเข้ามาแทรกไอ้สิ่งที่เราทำอยู่มันมีใจจดจ่อจับจ้อง สมาธิมันก็เกิดสติมันก็ตั้งมั่นได้แต่ถ้าคิดหลายเรื่องเนี่ยสมาธิมันแตกแยกเหมือนกับน้ำที่มันกระจายไปได้หลายที่ มันก็ทำให้จดจำอะไรได้น้อยลง เอ๊ะกูกินยาหรือยังวะ เอ๊ะกูจำได้ว่ากูหยิบ ขวดยานะแต่กูจำไม่ได้ว่ากูเปิดยาเอามาจากขวดหรือยัง <laughs> เอ๊ะ กูไหนดูน้ำที่น้ำวางไว้มันพองไหมถ้าน้ำพองก็แสดงว่ากินแล้ว เอ๊ะถ้าน้ำไม่พองแสดงว่ายังไม่กินเอ๊ะ แล้วขวดกูไปไว้ตรงไหนวะ อะไรประมาณนี้ เพราะฉะนั้น เอ๊ะ ยาเบาหวานนี่กูกินหรือยังวะวันเนี้ย ยาความดันยาหัวใจกินหรือยัง อะไรที่มันเป็นอย่างนี้ได้เนี่ยก็เพราะว่าเราคิดหลายเรื่องไงลูก เราไม่จับจ้องไม่ตั้งใจไม่จริงจังอยู่กับอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่งพูดง่ายๆก็คือไม่ภาวนา ไม่มีจิตตภาวนาอยู่ในอารมณ์เดียวหรืออารมณ์ใดอารมณ์หนึ่ง ความจำมันจะจำไม่ได้หรอกมันจะสับสนมันจะว้าวุ่น มันจะ ซ้ำซ้อน อีกประเด็นหนึ่งก็คือย้ำทำย้ำคิด ย้ำทำย้ำคิดซ้ำซากจำเจเอาละไม่มีเรื่องอื่นเข้ามาแล้วแต่คิดแต่เรื่องเก่าเรื่องเดียวเรื่องนั้น อยู่อย่างนั้นจำเจซ้ำซากเป็นไหม ย้ำอยู่อย่างนั้นแหละ ไม่ลืม ไอ้บ้านเนี้ยมันด่ากูไว้ดูนี่เจอหน้ามันเอาด่าอีกแล้ว ทั้งที่จริงๆแล้วเขาด่ามาตั้งแต่10 ปีที่แล้วแล้วมันก็ยังย้ำอยู่นั่นแหละ มันมีความรู้สึกทรงจำในสิ่งที่มันเลอะเทอะไร้สาระ ถ้าอย่างนั้นเราก็จะใช้หาวิธีแก้ปัญหาตรงนี้โดยการ จำในเรื่องที่มันเป็นกุศล จำแต่ในเรื่องที่มันเป็นกุศล เพราะถ้าเมื่อใดที่เราจำแต่เรื่องที่มันเป็นอกุศลจำแต่เรื่องที่มันเป็นอัปมงคล ตายมึงจะไปไหนอะ ขณะที่มึงจำย้ำทำย้ำคิดแต่เรื่องไอ้อกุศลอัปมงคลตายมันก็อยู่ไม่ได้อะมันก็ต้องไปหาที่เป็นทุคติไปอะ แต่ถ้าจำย้ำคิดอยู่แต่เรื่องที่มันเป็นฝ่ายกุศล หลวงปู่ถึงได้สอนให้ภาวนาไง แต่ขอสัตว์ทั้งปวงจงเป็นสุขขอสัตว์ทั้งปวงจงพ้นทุกข์ข้าพเจ้าขออุทิศส่วนกุศลนี้ให้แก่บิดามารดาครูบาอาจารย์อะไรก็ว่าไป แต่คาถาเทพรัญจวนเนี่ย สวดมันวันละ3 รอบ3 เวลาเลยก็ได้ ตั้งแต่เช้าตื่นนอนมาก็เริ่มเลยสวดมนต์อิติปิโสพาหุงเทพรัญจวนอะไรก็ว่าไป เนี่ยว่างจากการงานว่างจากการทำงานก็ทำการภาวนา เนี่ย เพื่อให้จิตเรามันผูกอยู่กับเรื่องที่ย้ำอยู่ที่กับเรื่องที่ทำอยู่กับเรื่องที่เป็นแต่กุศลอย่างเดียว ทำย้ำคิดอยู่แต่เรื่องที่เป็นฝ่ายกุศลอย่างเดียว ทีนี้มันก็อกุศลมันก็จะไม่เข้ามาแทรกเพราะอกุศลมันไม่เข้ามาแทรกแล้วทีนี้ไอ้ความจำมันจะดีขึ้น ความทรงจำมันจะดีขึ้น มันจะไม่หลงไม่ลืมไม่เลอะเลือนไม่ อันนั้นกูกินยายัง วันนี้กูดื่มน้ำไปเท่าไหร่แล้ววะ หมอสั่งให้ดื่มน้ำไม่ต่ำกว่า8 แก้ว6 แก้วอันนี้กูเล่นไปกี่แก้วแล้วอะไร มันจะได้ไม่มึนมันจะได้ไม่หลง แล้วไอ้หลงหลงอย่างนี้เนี่ย อันตรายนะที่ไปเนี่ย หลังจากชีวิตหลังความตายแล้วหลงตายเนี่ยนะไม่รู้ไปไหนอ่ะ ไม่รู้ไปไหนมันก็กลายเป็นอะไรเป็นสัมภเวสีไงล่องลอยไปเรื่อยเพราะหาที่ไปไม่ได้ หลง เอ๊ะบ้านกูอยู่ไหน ลูกกูผัวกูครอบครัวกูเมียกู ญาติกูสมบัติกูอยู่ตรงไหน ญาติสนิทมิตรสหายจะไปขอความช่วยเหลือเขาขอได้อย่างไรหลงไม่มีสติปัญญา สรุปรวมแล้วการแก้ปัญหาเรื่องการหลงหลงลืมลืมนอกจากหายใจเข้าและออกสม่ำเสมอกันแล้วเนี่ย รักษาสติ เจริญปัญญา และแก้ได้หมดทุกอย่าง แต่รักษาสติเจริญปัญญาทรงสติเจริญปัญญา ทำให้สติมันเจริญปัญญาก็เจริญ เนี่ย แล้วก็มีสมาธิก็คือ ทำให้เรื่องที่ทำคำที่พูดสู่ที่คิดมันเป็นเรื่องเดียวกันซะ เนี่ยเรื่องที่ทำคำที่พูดสู่ที่คิดมันเป็นเรื่องเดียวกันไม่ใช่พูดอย่างหนึ่งก็คิดไปอีกอย่างหนึ่งแล้วก็ทำไปอีกเรื่องหนึ่งเมื่อมันหลายๆเรื่องรวมกันในเวลาเดียวกันเนี่ยมันก็เลยภาวะพะวง แล้วก็ไม่รู้จะจำเรื่องอะไรไม่รู้จะจำเรื่องที่ตัวเองทำหรือไม่รู้ว่าจะจดจำเรื่องที่ตัวเองพูดหรือไม่รู้ว่าจดจำเรื่องที่ตัวเองคิดทีนี้มันก็สับสนละ เพราะฉะนั้นต้องฝึก เริ่มต้นจากการหายใจเลย หายใจเข้าเท่ากับหายใจออก อย่าหายใจออกมากกว่าหายใจเข้าเพราะเมื่อใดที่หายใจออกมากกว่าหายใจเข้าเนี่ยแสดงว่าเราเสื่อมเร็ว เราแก่เร็วที่จริงมันก็แก่อยู่แล้วล่ะ นะ มันก็คงจะไม่แก่ไปมากกว่าวันนี้หรอกยกเว้นพรุ่งนี้มือจะแก่มากกว่านี้ แต่ มันแก่แล้วเราจะทำยังไงให้สติปัญญามันแก่กล้าตามไปด้วยไม่ใช่ปัญญาอ่อนยิ่งแก่ยิ่งปัญญาอ่อนนะมึงได้เคยได้ยินคำนี้ไหม ยิ่งแก่ยิ่งปัญญาอ่อนยิ่งแก่ยิ่งขี้หลงขี้ลืมสติก็อ่อนด้อย ปัญญาก็อ่อนด้อยเพราะฉะนั้นต้องทำให้สติปัญญามันแก่เท่าๆกับอายุ นี่อย่างน้อยมันก็ต้องมากกว่าอายุแต่อย่าให้มันน้อยกว่าอายุธรรมดาที่สติและปัญญามันน้อยกว่าอายุนี่นะ ทีนี้มึงจะลืมไปหมดละ เนี่ย หลงลืมไปหมด แล้วปัญหามันก็จะตามมาแหละ อ้าวนี่มึง มาอยู่บ้านกูทำไมเนี่ย วันดีคืนดีถามผัว มึงเป็นใครอะ <laughs> จำผัวไม่ได้จำลูกไม่ได้ อ้าวนี่บ้านใครวะเนี่ยไปเถอะเก็บเสื้อผ้า พากูกลับบ้าน ทั้งที่ตัวเองก็นอนอยู่ที่บ้านแหละก็เก็บเสื้อผ้าไอ้คนแก่แบบนี้กูเจอเยอะมากนะ นอนอยู่ลุกขึ้นมาเก็บเสื้อผ้าอ้าวไปไหนล่ะป้า เอากลับบ้านเอาแล้วนี่ไม่ใช่บ้านเฮ้ยบ้านใครก็ไม่รู้อ้าวตายห่าแล้วกู ประมาณนี้ พวกมึงเป็นกันบ้างยัง ฮะ เดี๋ยวก็เป็น <laughs> เดี๋ยวก็เป็น เดี๋ยวมึงก็ลุกขึ้นมาเก็บเสื้อผ้า ถ้ากราบใดที่มึงยังไม่ฝึกที่จะหายใจให้มันสม่ำเสมอเข้ากับเสมอออกออกเสมอเข้าแล้วไม่ฝึกให้เจริญสติไม่ให้สมาธิตั้งมั่นให้ปัญญารุ่งเรืองแล้วก็เดี๋ยวมึงก็ลุกขึ้นมาเก็บเสื้อผ้า กูเจอมาเยอะแล้ว ไอ้พันลุกเก็บเสื้อผ้าเนี่ย จะกลับบ้านแต่พึด ไม่รู้บ้านไหน กูจำได้ครั้งหนึ่งตอนย่าป่วยกลับมาจากโรงพยาบาลไปผ่าตัดสะโพกอ่ะ ก็ตื่นนอนขึ้นมาเนี่ยแก จะไปเก็บเสื้อผ้านะ กูต้องเตือนอ่ะต้องให้สติอ่ะ บอก เดี๋ยวค่อยเก็บตอนนี้ตั้งใจตั้งจิตฟังให้ดีก่อน ตอนนี้อยู่บ้านเลขที่เท่าไหร่ อำเภออะไร จังหวัดอะไร อยู่ที่ไหน ตอบให้ถูกก่อน แล้วเดี๋ยวจะพาไป เดี๋ยวจะช่วยเก็บเสื้อผ้า แล้วที่นี่นั่งคุยนี่เป็นใคร เอ้าท่านก็ถามได้กับลูกชายฉันสิ <laughs> อย่างเงี้ยคุยได้รู้เรื่อง <laughs> งั้นเดี๋ยวจะช่วยเก็บเสื้อผ้า <laughs> ตอบปัญหาให้ได้ก่อนต้องไล่เลียงอ่ะ ต้องค่อยๆดึงสติกลับมาเพื่อให้ระลึกได้ว่าโอ้ แล้วกูจะเก็บเสื้อผ้าไปบ้านไหนนี่มันก็บ้านกูนี่หว่าสุดท้ายแกก็จบลงตรงเนี้ยอ้าวนี่กูอยู่บ้านกูจะไปไหนล่ะ <laughs> ประมาณนั้นเพราะฉะนั้นต้องฝึก แกอาจจะเบอร์ตอนที่ไปโดนวางยาเขาผ่าตัดไงผ่าตัดสะโพกแล้วมันนิดยามันยังค้างๆอยู่อ่ะตื่นมาจะเก็บเสื้อผ้าแต่พืชอ่ะ มันมีผลนะอายุมากๆแล้วโดนวางยาสลบเนี่ย มันใช้เวลานานกว่าฤทธิ์ยามันจะหายไปอ่ะ ตอนนั้นแกจะเก็บเสื้อผ้าเกือบทุกวันนะกว่ายาจะหมดฤทธิ์เนี่ยโอ้ใช้เวลาเป็นเกือบครึ่งเดือนเนี่ย หลังจากนั้นก็พยายามจูงสติ จูนให้แกมีสติระลึกได้ระลึกรู้ ให้รู้สึกตัว แล้วมันก็จะค่อยๆเลือนหายไปไอ้ความหลงทั้งหลาย ดังนั้นเรื่องเจริญสติเจริญปัญญา เป็นความจำเป็นเป็นความสำคัญสำหรับบรรดา พวกสวทั้งหลาย